มีเกณฑ์ตกนรกไหมยังมีอยู่
เกี่ยวกับมดลูกหรือทำมะเร็งเขาจะมีเกณฑ์เป็นไหมคะ
เป็น ทำไมถึงยังสู่เมืองนรกอยู่เพราะสิ่งที่เราทำมามันหนักเพราะเรื่องของเจ้าอ่ะมันเป็นการที่จะชู้กับสงฆ์อ่ะมันเบาที่ไหนหรอกเพราะเรื่องของเจ้าอ่ะมันเป็นการที่จะชู้กับสงฆ์อ่ะมันเบาที่ไหนหรอก แต่สิ่งที่เจ้าแก้น่ะ เราเคยพูดตลอดว่าสิ่งที่พวกเจ้าแก้พวกเจ้าจะไม่มีบัตรถึงสองชาติเราใช้คำว่าเมื่อเจ้าสูญเสียชีวิตต้องตกนรกใช่แก้ไม่ได้อย่างไรก็ต้องตก แต่เราจะให้เจ้าใช้กรรมนั้นอ่ะอยู่ในนรกให้จบไม่ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้ใช้กรรมอีกรอบไงเพราะถ้าผู้ที่ยังไม่ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันจะวิบัติสองสถานที่นั่นคือการสูญเสียชีวิตไปแล้วเราจะให้พระเจ้ารับในนรกหนึ่ง แต่เราจะไม่ให้ได้รับที่สุดเพราะไม่เกิดจากการรู้ผิดชอบชั่วดีให้พระเจ้ากลับมาเป็นมนุษย์และได้รับผลอีกรอบหนึ่งแต่การที่เราได้ปรับปรุงแก้ไขรู้ผิดชอบชั่วดี
คุณพี่พีรพงศ์ คุณพี่พีรพงศ์ชื่อสกุลเดิมถูกไหมครับผม
มันได้รับแค่เมืองนรกภูมิแต่ถ้าเจ้ารู้แบบนี้จากวันนี้จนวันเสียชีวิตเจ้าทำกรรมดีจัดหนักมาก วิบัตินั้นยังไม่ได้รับเจ้าจะได้รับกรรมดีก่อนไงแต่ว่านรกอาจจะตามมาตามหลังก็ได้ไม่รู้ภพไหนภูมิไหนถ้าเจ้ายังไม่สิ้นสุดของการทำความดีอ่ะถูกไหมนี่คือสิ่งที่เจ้าได้รับ อย่างไรก็ตกแต่ตกเมื่อไหร่ล่ะ ถ้าเจ้ายังรู้สึกว่าตั้งแต่วันนี้ยันวันเสียชีวิตบุญเจ้าหนักมากมันเยอะมากเราตัดสินอะไรเยอะกว่าอันนั้นได้รับก่อนตอนนี้อย่างไรก็นรก แต่จากวันนี้ไปจนวันสูญเสียชีวิตสมมตินรกเจ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวรรค์เจ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าได้รับสวรรค์ก่อนนะ แต่ชาติหน้าเจ้าจำอะไรไม่ได้หรอกแต่เจ้าทำบุญมากกว่านรกอีกแล้วเจ้าก็ขึ้นสวรรค์ก่อนนะเห็นไหม นี่คือเหตุของการเปลี่ยนแปลงระบบจิตใจรู้ผิดชอบชั่วดีได้แก้ไขไง เพราะพระพุทธเจ้าท่านพูดแล้วกรรมเปลี่ยนไม่ได้แปลงออกไม่ได้รดน้ำมนต์ร้อยวัดร้อยวาก็ไม่เปลี่ยนเพราะเราไม่เปลี่ยน เปลี่ยนอย่างเดียวคือพระเจ้าได้รับผลไปแล้ว เข้าใจไหม แต่รู้ได้ยังไงว่าเราให้ผลเจ้าแค่ไหน ยิ่งหนักก็ยิ่งน่ากลัวเอาเป็นว่าเจ้าไม่ต้องระวังระแวงเรื่องนรกแล้ว นับตั้งแต่วันนี้ตั้งใจใช้ชีวิต นับวันนับคืนก็ไม่มีประโยชน์นับวันนี้วินาทีนี้เดี๋ยวนี้ต้องดีเท่านั้นนรกได้พวกเจ้าเป็นปุถุชนธรรมดาเลือกการครองเรือนเรียกว่าศีลห้านี่แหละหนีนรกได้ เอาให้ดีก็แล้วกัน นำนรกด้วยบุญอันใหม่แต่อันเก่าเราตัดสินแล้วว่าจะตกนรกก็คือตกนรกแต่อันใหม่ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และเจ้ายังมีเวลาอีกมากแต่ถามว่าเรื่องราวของโรคภัยจะต้องเป็นไหม ยิ่งกว่าพันล้านเปอร์เซ็นต์ก็เป็นเรื่องของมะเร็งเราพูดเลยเราไม่สามารถแก้ไขเรื่องราวของโรคภัยให้มนุษย์ได้ พวกเจ้าเมื่อได้ยินสิ่งที่เราพูดก็เข้าหาหมอปัจจุบัน ไม่ใช่หมอผีพ่อมด ผิดทางนะ เข้าใจหรือเปล่า แค่นั้นเอง